อยู่ได้ด้วยตัวเอง แม้ไม่มีลูกหลาน เคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่ง เราแก่ตัวลง ไม่มีลูกหลานคอยถามไถ่ ไม่มีใครโอนเงินให้ทุกเดือน จะอยู่ยังไง ภาพของคนแก่ที่เดินไปตลาดคนเดียว หิ้วถุงข้าวสารด้วยตัวเอง อาจดูเหงา แต่หลายคนกลับบอกว่า มันคืออิสรภาพ ทุกวันนี้มีคนจำนวนมากที่ตื่นขึ้นมาทุกเช้า ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ริมสวนหลังบ้าน ไม่มีลูกหลานมาอยู่ด้วย แต่เขากลับมีความสุข ไม่ใช่เพราะรวย ไม่ใช่เพราะมีใครดูแล แต่เพราะเขาเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ยังมีแรง คนส่วนใหญ่กลัวความเหงา แต่ลืมกลัวความไม่มี เพราะต่อให้มีลูกหลานมากมาย ถ้าเราไม่มีเงิน ไม่มีสุขภาพ ไม่มีความพร้อม สุดท้ายก็อาจต้องเป็นภาระใครบางคน คลิปนี้อยากชวนทุกคนมาคิดกลับกัน แทนที่จะกลัวว่าจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีลูกหลาน ลองถามตัวเองว่า เราจะอยู่ให้ได้ยังไง ด้วยตัวเอง
1. ความจริงที่คนไม่อยากพูด หลายคนยังเชื่อว่า แก่ไปเดี๋ยวลูกหลานก็เลี้ยง เพราะตั้งแต่เด็กเราเติบโตมาในสังคมที่สอนให้คิดแบบนั้น แต่ความจริงในวันนี้มันไม่เหมือนวันวานอีกต่อไปแล้ว ลูกหลานยุคนี้เองก็แทบเอาตัวไม่รอด เงินเดือนเท่าเดิม แต่ค่าครองชีพพุ่ง ข้าวของแพง ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเรียนลูก หลายคนต้องทำงานสองที่เพื่อแค่อยู่รอด ไม่ใช่เพราะไม่รักพ่อแม่ แต่เพราะไม่มีเหลือให้แบ่ง นี่คือความจริงที่คนไม่อยากพูดออกมา เพราะมันเจ็บ แต่ถ้าเรากล้ายอมรับ เราจะเริ่มวางแผนชีวิตตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ อย่ามองว่าการเตรียมตัวอยู่คนเดียวคือความโดดเดี่ยว แต่มันคือความรับผิดชอบในวัยแก่ของเราเอง เพราะถ้าวันหนึ่งไม่มีใครดูแล เรายังมีตัวเราที่พร้อมจะยืนอยู่ได้ ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าเราออมวันละ0 บาท 1 เดือนก็ได้ 600 1 ปีก็เกือบหมื่น มันอาจไม่มาก แต่ดีกว่ารอให้ใครสักคนมาโอนเงินให้ การอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่ต้องการใคร แต่มันแปลว่าเราไม่เป็นภาระใคร และนั่นแหละคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พ่อแม่คนหนึ่งจะมอบให้ลูกหลานได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ความกตัญญูไม่เคยหายไปจากโลก แต่คนรุ่นใหม่ต้องต่อสู้กับชีวิตจริงที่หนักกว่าเดิม เราจึงควรเริ่มวางแผน ไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจลูกหลาน แต่เพราะเรารักพวกเขามากพอ ที่จะไม่ฝากภาระชีวิตของเรา ไว้บนบ่าของเขาอีกต่อไป
2. ฐานแรกของการอยู่ได้ด้วยตัวเอง เท่ากับสุขภาพ ถ้าเงินคือเสบียงของชีวิต สุขภาพก็คือขาที่จะพาเราเดินไปใช้เสบียงนั้นได้ หลายคนวางแผนเก็บเงินเกษียณ แต่ลืมวางแผนเก็บสุขภาพ สุดท้ายพอถึงวัยไม่มีแรง จะมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไม่เป็นสุข เพราะเมื่อร่างกายป่วย ใจจะอ่อน เมื่อใจอ่อน แรงสู้จะหาย และเมื่อไม่มีแรง เราก็ต้องพึ่งคนอื่นอีกครั้ง สุขภาพดีไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องซื้อวิตามินราคาแพง แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ทุกวัน นอนให้พอ ดื่มน้ำเยอะๆ กินข้าวครบสามมื้อ ไม่ต้องหรูแต่สะอาด เดินรอบบ้านวันละ 15 นาที หัวเราะให้บ่อยกว่าบ่น เท่านี้ก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ทั้งกายและใจ อย่ารอให้ป่วยถึงจะเริ่มดูแลตัวเอง เพราะสุขภาพคือของที่ซื้อไม่ได้เมื่อสายเกินไป คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองในวัยชรา ไม่จำเป็นต้องรวย แต่เขาต้องเดินได้ ทำอาหารได้ และยิ้มได้ด้วยตัวเอง นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง ลองสังเกตดูสิ คนแก่ที่มีสุขภาพดี มักมีแววตาสดใส เขาไม่ต้องมีลูกมาดูแลทุกวัน เพราะเขาดูแลตัวเองได้ตั้งแต่เมื่อวาน สุขภาพจึงไม่ใช่เรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่มันคือศักดิ์ศรีของชีวิต เพราะตราบใดที่เรายังลุกขึ้นมาได้เอง กินเอง ทำเอง เดินเองได้ เราก็ยังมีค่าและเป็นอิสระอย่างแท้จริง
3. วางแผนการเงินตั้งแต่ยังมีแรง เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ไม่มีมันเลยก็อยู่ไม่ได้จริงๆ หลายคนคิดว่าค่อยเก็บตอนพร้อม แต่ความจริงคือ เราไม่มีวันพร้อมถ้าไม่เริ่มวันนี้ เพราะทุกบาทที่เราเก็บตอนยังมีแรง จะกลายเป็นอิสรภาพตอนที่เราไม่มีแรงแล้ว อย่ามองการออมเป็นเรื่องไกลตัว มันคือของขวัญจากตัวเราในวันนี้ ที่ส่งต่อให้ตัวเราในอนาคต ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ หยอดกระปุกวันละ 20 บาท เดือนหนึ่งได้ 600 บาท ปีหนึ่งเกือบหมื่น 10 ปีมีเงินเกือบแสนโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องรอมีรายได้เยอะถึงจะออม เพราะคนมีวินัยรวยได้ก่อนคนมีรายได้ เงินเล็กๆ ที่เราเก็บทุกวันจะค่อยๆ สร้างความมั่นคงโดยไม่ต้องพึ่งใคร เปิดบัญชีเกษียณตัวเองไว้แยกไว้ ห้ามแตะ ห้ามถอน คิดซะว่าเป็นเสบียงของวันที่ลูกหลานไม่อยู่ใกล้ หรือวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนแรง อย่าลืม เงินที่ออมไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความสบายใจที่ทำให้เราหลับได้เต็มตาในทุกคืน เพราะในวันที่เจ็บป่วย หรือวันที่ไม่มีรายได้ เงินก้อนเล็กๆ ที่เราวางแผนไว้ จะกลายเป็นเกราะป้องกันความกลัวในใจ เริ่มออมตั้งแต่วันนี้ แม้เพียงน้อย เพราะเวลาคือดอกเบี้ยที่ดีที่สุดในชีวิต และถ้าเริ่มตอนยังมีแรง เราจะไม่ต้องร้องไห้เพราะไม่มีในวันที่หมดแรง
4. บ้านสวนเล็กๆ ก็เป็นที่พึ่งได้ บ้านใหญ่ไม่จำเป็นต้องมั่นคง แต่บ้านเล็กที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกวันต่างหาก ที่เป็นที่พึ่งจริงๆ หลายคนใฝ่ฝันอยากมีบ้านหลังโต รถคันหรู แต่สุดท้ายกลับเหนื่อยกับการผ่อน จนไม่มีเวลาอยู่ ในขณะที่บางคนมีแค่บ้านไม้หลังเล็กๆ กับพื้นที่ว่างไม่กี่ตารางวา แต่กลับยิ้มได้ทุกวัน เพราะมีสวนเป็นเพื่อน แปลงผักเล็กๆ หลังบ้าน ไม่ได้แค่ให้ของกิน แต่มันให้ความมั่นคงทางใจ เวลามะนาวขึ้นราคา เราเด็ดจากต้น เวลาพริกแพง เราเก็บจากสวน เวลาฝนตก เรามองต้นไม้เขียวแทนทีวี นั่นแหละ คือชีวิตที่มีคุณค่า คนรุ่นพ่อแม่สอนเราว่า ดินไม่เคยทอดทิ้งใคร ประโยคนี้ยังจริงเสมอ เพราะไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ถ้ามีที่ดินเล็กๆ สักผืนให้ได้ปลูกกิน คุณก็มีหลักประกันชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องมีที่มาก ขอแค่รู้จักใช้ ปลูกพริก มะนาว กล้วย หรือเลี้ยงไก่ไม่กี่ตัว ของเหล่านี้อาจไม่ทำให้รวย แต่ช่วยให้เราอยู่ได้โดยไม่ขาด และที่สำคัญ มันทำให้เรารู้ว่า ความสุขไม่ต้องเดินทางไปหาที่ไกล มันอยู่ในบ้านและสวนเล็กๆ ที่เราดูแลด้วยมือของเราเอง บ้านที่มีเสียงไก่ขันตอนเช้า กลิ่นหอมของดินเปียกหลังฝนตก ต้นไม้ที่ปลูกเองกับมือ ทั้งหมดนี้คือคำตอบของคำว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง
5. ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่มีคุณค่า ในวันที่สังคมแข่งขันกันด้วยของที่มี คนที่เลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย มักถูกมองว่าไม่ทะเยอทะยาน แต่ใครจะรู้ว่าคนกลุ่มนี้ต่างหากที่เข้าใจชีวิตมากที่สุด ชีวิตเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าขาด แต่มันแปลว่าเราเลือกแล้วว่าสิ่งไหนสำคัญจริงๆ ไม่ต้องกินหรูทุกมื้อ แค่ได้กินข้าวร้อนกับไข่ดาวที่ทอดเอง ไม่ต้องมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ แค่เครื่องเก่าที่โทรหาคนที่รักได้ ไม่ต้องมีบ้านใหญ่ แค่มีมุมเล็กๆ ให้นั่งจิบชา มองฟ้าเย็นๆ ก็เพียงพอแล้ว เพราะความสุขไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือความสงบที่เราเลือกได้เองทุกวัน คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คือคนที่มองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว เขาเห็นคุณค่าในน้ำหนึ่งแก้ว ในต้นไม้หนึ่งต้น ในเวลาสงบสงบที่ไม่ต้องเร่งรีบ ลองคิดดู ถ้าเราต้องใช้เงินซื้อทุกความสุข ชีวิตจะเหนื่อยขนาดไหน แต่ถ้าเราหาความสุขจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทุกวันของเราจะกลายเป็นกำไรชีวิต ชีวิตเรียบง่ายจึงไม่ใช่ชีวิตที่น่าเบื่อ แต่คือชีวิตที่เลือกแล้วว่า จะไม่ยอมให้เงินมาควบคุมหัวใจ เพราะสุดท้าย ความหรูหราไม่ทำให้ใจสงบ แต่ความพอใจในสิ่งที่มีจะทำให้เรายิ้มได้โดยไม่ต้องรอใคร เมื่อเรารู้จักคำว่าพอ ชีวิตจะเริ่มมีค่า โดยไม่ต้องมีราคากำกับ และนั่นแหละคือความหมายของคำว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีคุณค่า
6. สร้างรายได้เล็กๆ ที่ต่อเนื่อง รายได้มากหรือน้อย ไม่สำคัญเท่ากับรายได้ที่ไม่หยุดไหล เพราะรายได้ที่ต่อเนื่อง คือเส้นเลือดของชีวิตที่ทำให้เรายังยืนได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มักไม่รอให้โชคมาเคาะประตู แต่จะหาวิธีต่อยอดจากสิ่งที่มี ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องดัง แค่พอเลี้ยงตัวได้ก็พอ บางคนปลูกผักขายหน้าบ้าน บางคนทำขนมง่ายๆ ส่งร้านกาแฟ บางคนรับซ่อมพัดลม จักรยาน หรือทำของแฮนด์เมดเล็กๆ รายได้วันละ100 200 อาจดูน้อยในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคนที่พึ่งตัวเองได้ นั่นคือศักดิ์ศรี รายได้เล็กๆ แบบนี้ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอเงินเดือน ไม่ต้องรอเบี้ยยังชีพ แต่เกิดจากแรง ความรู้ และความตั้งใจของเราเอง อย่าดูถูกรายได้เล็กๆ เพราะมันคือรายได้ที่มาจากมือเรา และยิ่งทำยิ่งเก่ง ยิ่งมั่นคง เพราะทักษะไม่หายไปไหน เมื่อเราสามารถสร้างรายได้เอง เราจะไม่กลัวการแก่ ไม่กลัวการอยู่ลำพัง เพราะรู้ว่าเรายังพึ่งตัวเองได้ บางคนบอกว่าเกษียณแล้วอยากพัก แต่การได้ทำสิ่งที่รัก ได้ขยับ ได้ใช้เวลาอย่างมีค่า นั่นต่างหากคือการพักผ่อนที่แท้จริง อย่ารอให้หมดแรงถึงค่อยเริ่ม เพราะทุกวันนี้คือเวลาทอง ที่จะค่อยๆ สร้างรายได้เล็กๆ ให้ไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำ น้อยแต่ไม่ขาด
7. ความสุขแบบไม่ต้องรอใคร บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต รอใครสักคนมาทำให้ตัวเองมีความสุข รอลูกกลับบ้าน รอคนโทรหา รอใครมาใส่ใจ แต่พอวันนั้นไม่มาถึง ใจก็เริ่มเหงา แต่ความจริงคือ ความสุขไม่จำเป็นต้องรอใครเลย มันเริ่มได้ตั้งแต่เราตัดสินใจไม่รอ คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองจะเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากจำนวนคนรอบตัว แต่มาจากจำนวนสิ่งดีๆ ที่เรามอบให้ตัวเองในแต่ละวัน บางวันแค่ได้ตื่นเช้า ออกไปรดน้ำต้นไม้ ได้กลิ่นดินหลังฝนตก ได้ชงกาแฟถ้วยโปรด แล้วนั่งมองฟ้า เท่านี้ใจก็เต็มแล้ว เมื่อเราไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งรอบตัวคือของขวัญ เสียงลม เสียงนก ความเงียบยามเช้า คือเครื่องยืนยันว่าชีวิตยังมีค่า ความสุขแบบนี้ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องอวดใคร แต่สัมผัสได้ด้วยใจที่สงบ ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เราได้ยิ้มให้ตัวเองหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มตอนนี้เลย เพราะคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าความสุขอยู่ตรงไหน และไม่รอให้ใครเอามาให้ ในยามเย็นแค่ได้นั่งจิบชา มองแสงทองปลายวัน หัวใจที่เคยเหงาจะกลายเป็นความอิ่มใจ เพราะสุดท้ายความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ใครรักเรามากแค่ไหน แต่อยู่ที่เรารักชีวิตของตัวเองได้มากเพียงใด
อย่ากลัววันที่ไม่มีลูกหลานดูแล แต่จงกลัววันที่เราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เพราะสุดท้ายลูกหลานคือคนที่เรารัก ไม่ใช่หลักประกันชีวิตของเรา อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้หมายความว่าโดดเดี่ยว แต่มันหมายถึงเรามีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ และเสบียงชีวิต อย่ารอให้ถึงวันที่หมดแรง ค่อยคิดจะเริ่มเก็บ อย่ารอให้ป่วย ค่อยคิดจะดูแลตัวเอง ทุกบาทที่เก็บวันนี้คืออิสรภาพในวันข้างหน้า ทุกก้าวที่ออกกำลังวันนี้ คือความแข็งแรงในวัยชรา ทุกความรู้ที่เรียนรู้วันนี้ คือรายได้สำรองที่ไม่ต้องง้อใคร จำไว้ ชีวิตที่มีคุณค่า ไม่ได้อยู่ที่ใครรักเราเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เรารักและรับผิดชอบตัวเองได้มากแค่ไหน ถ้าคุณยังมีแรง ยังมีเวลา วันนี้คือวันดีที่สุดที่จะเริ่มต้น เพื่อวันหนึ่ง คุณจะพูดได้อย่างภูมิใจว่า ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม้ไม่มีลูกหลาน อยากให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนทุกวัย เริ่มต้นวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจสายเกินไป ฝากกดติดตามช่องปลดหนี้เปลี่ยนชีวิต เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันในเส้นทางของคนที่อยากมีชีวิตที่พอเพียงและมั่นคง